จากปากแม่หมู นาย ใบเฟิร์น ตอนคบก็ปล่อย ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่ หลังจากที่นายณภัทรประกาศขอถอยสถานะกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม งานนี้ทำให้หมูพิมพกาโดนทัวร์ลง เพราะเหตุการณ์นี้ทำเอามดดำคชาภาที่เล่าข่าวนายใบเฟิร์นในรายการแฉเมื่อคืนที่ผ่านมา สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเผยว่าทัวร์ลงแม่หมูแบบฉ่ำ ให้ฟังอีกมุมที่หลายคนไม่รู้ว่า ทุกวันนี้หมูใช้ชีวิตอยู่ที่เขาใหญ่ เคยถามหมู ตอนเขาคบกันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเด็ก ไม่ใช่เรื่องผู้ใหญ่ ตอนนี้หมูบอกว่าถ้ามาด่าฉันอีก ฉันด่ากลับแล้วฟ้องด้วยนะ นางอยู่ของนางเฉยๆ วันหนึ่งเด็กมันเลิกกัน บางคนบอกว่าน้องนายเป็นเด็กดีต้องเลือกแม่ไม่เลือกแฟน หรอ ทำไมเขารู้ดีกันขนาดนั้น เอาจริงๆ นางอ่านทุกคอมเมนต์ เพราะไม่ได้ทำอะไร นางอยู่เขาใหญ่ก็นั่งอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆ เขาพยายามใช้ชีวิต ฉันรู้จักหมูพิมพกาดี นางเข้าใจมนุษย์นะ พูดเหมือนนางเป็นบ้า ไปว่านางเหมือนนางเป็นบ้า หาว่าหวงลูกชาย นางไม่ขนาดนั้น แต่ถามว่านางมีกันมาสองคนตั้งแต่เด็กๆจริงไหม นางอยู่กันแบบสองคนแม่ลูกตั้งแต่เด็ก เรื่องเหงาก็คนละเหตุการณ์ คนเอาไป mix and match ใส่กันหมด คนเราทุกวันนี้เก่ง พูดตรงๆ ฉันมีโอกาสไลน์คุยกับคุณนายหมู นางบอกว่าทำไมนางต้องโดนอย่างนี้ อย่างเรื่องขายรถที่คนบอกว่านายยอมขายซุปเปอร์คาร์เพื่อมาเปย์ใบเฟิร์น นี่ใบเฟิร์นรายได้ขนาดไหนก่อน